โอเคอรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้มาพบโค้ชแจ๋ในเพจนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะนะคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องกล้ามเนื้อก้นค่ะแล้วก็วิธีที่จะสร้างมันอย่างที่เขียนไว้นะคะกล้ามเนื้อเรามีก้นสวยๆเนี่ยไม่ได้ไว้แค่ใส่กางเกงยีนสวยหรือว่าบิกินี่สวยๆเท่านั้นแต่วันนี้ค่ะสำหรับในเพจของโค้ชแจ๋นะคะก็คือลดพุงลดปวดหลังเรามาคุยกันว่ากล้ามเนื้อก้นมีความสำคัญยังไงนะคะคนปวดหลังเนี่ยทำไมต้องปั้นก้นนะคะขอเช็คก่อนนะแป๊บหนึ่ง เสียงมาไหม
วันนี้มาเรื่องกล้ามเนื้อก้นค่ะแล้วก็วิธีที่จะสร้างมัน
โอเค
อย่างที่เขียนไว้นะ
ได้แล้วค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามามาดูกันนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะเสียงชัดเจนก็บอกได้นะคะเสียงไม่ชัดเจนก็บอกได้วันนี้เราจะมาดูว่าทำไมเราเวลาคนปวดหลังนะทำไมถึงมีปัญหากับเรื่องของกล้ามเนื้อก้นแล้วกล้ามเนื้อก้นส่งผลยังไงบ้างแจมีเขียนไว้แล้วนะก่อนโพสต์ก่อนหน้านี้แต่ว่าวันนี้ก็เลยตั้งใจมาไลฟ์ที่จะอธิบายเพื่อให้คุณเข้าใจว่าเอ้ยมันสำคัญนะไม่ใช่ว่าเรามองว่าเอ้ยฉันไม่ได้จะใส่บิกินี่หรือว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันจะไม่ออกกำลังกายในส่วนของก้นนะคะคนชอบอ่านไปอ่านนะคะรายละเอียดพิมพ์เอาไว้ให้อย่างชัดเจนนะคะแต่ใครที่ไม่ชอบอ่านเราก็มาดูที่จะจะอธิบายวันนี้ก็แล้วกันนะคะใครเข้ามาแล้วได้ยินชัดเจนก็บอกกันทักทายกันได้นะคะอรุณสวัสดิ์นะคะโอเค นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่มากเลยแล้วมันไม่มีก้อนเดียวนะจริงๆก้นของเรามีกองกลางแล้วก็มีข้างๆนะคะแล้วก็มีมัดใน นะคะหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วมันทำหน้าที่ช่วยเรามากๆเลยตั้งแต่ก้าวยืดเหยียดงอปีนป่ายใช้หมดเลยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่มันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะแทนที่เราจะให้มันถ้าเราเปรียบร่างกายเราเหมือนบริษัทอันนึงอะค่ะการจะขยับเขยื้อนบริษัทอันนี้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยนะคะมีส่วนมากเลยที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นยืนเดินก้าวบิดงอกางขาหุบขาล้วนแล้วแต่ใช้กล้ามเนื้อก้นทั้งนั้นเลยถ้าเปรียบบริษัทกล้ามเนื้อก้นเหมือนกับแผนกใหญ่ๆเลยถูกไหมคะหรือเป็นหัวหน้าใหญ่เป็นบอสเลยนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันใหญ่ก็มีก้นมีขานะคะหน้าขาแต่ก้นก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดีนะคะคราวนี้ แต่ถ้าเราอะค่ะส่วนใหญ่ที่เราทำให้เราสูญเสียกล้ามเนื้อตรงนี้เพราะอะไรเพราะในกิจวัตรของเราปัจจุบันนะคะเรานั่งมากเรานั่งนานมันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อมันไม่ได้ใช้มันก็ถูกกดทับใช่ไหมมันเลือดมันไหลเวียนโลหิตได้ไม่ดีใช่ไหมคะมันก็ค่อยๆอ่อนแรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คราวนี้พอหัวหน้าหยุดทำงานใช่ไหมแต่ร่างกายเราต้องดำเนินชีวิตไปต่ออะค่ะร่างกายมันก็จะมาใช้กล้ามเนื้อมัดรองอย่างเช่นหน้าขาหลังขา นะคะแล้วก็หลังล่างนั่นคือสาเหตุที่แบบว่าทำให้กล้ามเนื้อเล็กๆเล็กกว่าไอ้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยค่ะมันใช้แรงเยอะมันก็ทำให้ overload มากเกินไปทำให้มันค่อยๆเรียกว่าแข็งแรงเอ่อแข็งแรงขึ้นแต่ว่าเหนื่อยล้าไปเรื่อยๆมันก็เลยตึงมันก็เลยทำให้มันดึงกันไปเรื่อยๆเลยร่างกายเรามันโยงใยกันไปหมดเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้เราผู้หญิงเรามักปวดหลังล่างหรือว่าอะไรก็เพราะกล้ามเนื้อมัดอื่นเนี่ยมันทำงานแทนในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่มันควรที่จะทำนะคะใครอยากอ่านรายละเอียดไปอ่านที่โพสต์ก่อนหน้านี้นะคะคราวนี้นะคะนอกจากนั้นวิธีแก้ค่ะอย่างที่เพจแจ๋พูดเสมอเพราะว่าเพจแจ๋ชื่อลดพุงลดปวดหลังจริงๆแล้วอ่ะปวดหลังมันเป็นอาการถูกไหมแต่ว่าสาเหตุมันมาจากหลายส่วนมากๆดังนั้นค่ะเราจะนั่งนานๆอย่างเงี้ยไม่ดีเราต้องหมั่นลุกบ้างนะคะท่าสควอตก็เป็นท่าที่แจ๋แนะนำให้ใช้เพราะอะไรเพราะคุณได้ขยับสะโพกขยับข้อต่อแล้วลุกขึ้นมาใช้กล้ามเนื้อก้นนะคะไม่ว่าคุณจะก้าวไม่ว่าคุณจะปีนไม่ว่าคุณจะอ้าขาหุบขากล้ามเนื้อก้นมีส่วนหมดกล้ามเนื้อมัดอื่นใช้แรงเหมือนกันแต่ใช้แรงเป็นตัว support ดังนั้นค่ะเมื่อเราอะค่ะก้นไม่แข็งแรงหรือว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยถูกละเลยและไม่ได้ถูกฝึกก็เลยทำให้กล้ามเนื้อมืออื่นนะคะทั้งตึงแล้วก็ปวดตามขึ้นมาดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เราอยากหลีกเลี่ยงอาการปวดหลังนอกจากการที่เราต้องยืดเหยียดอย่าพูดเสมอในเพจนะคะ หัดยืดนะคะหัดยืดหัดคลายให้หายปวดนะคะแต่ว่าเราต้องสร้างความแข็งแรงไม่ให้มันกลับมาปวดอีกดังนั้นค่ะเพื่อไปลดภาระของตัวหลังเราก็ต้องฝึกก้นเราให้แข็งแรงฝึกขาเราให้แข็งแรงคือกล้ามเนื้อตัว support อื่นๆก็ได้ทำงานแล้วช่วยไปพร้อมๆกันด้วยนะคะมาถึงตรงนี้ได้ยินชัดเจนเนาะ โอเคนะไปต่อนะคะคราวนี้วันนี้ค่ะหนึ่งท่าที่อยากให้ฝึก วันนี้นะคะหนึ่งท่าที่อยากให้ฝึกนะคะมากกว่าการทำ squat ด้วยซ้ำถ้าเราต้องการที่จะเน้นกล้ามเนื้อก้นนะคะก็คือท่า glute bridge glute bridge glute ก็ก้นนี่แหละค่ะนะคะซึ่งวันนี้ก็จะอธิบายถึงการเริ่มต้นและการทำท่ามันอย่างให้ถูกต้องนะคะวันละท่านะคะในซีรีส์วันละท่าของแจ๋ก็คืออยากให้คุณโฟกัสได้ถูกจุดนะคะโอเคค่ะถ้า glute bridge เราใช้น้ำหนักตัวเรานี่แหละเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมี weight หรืออะไรเอาไว้เราทำฟอร์มได้ถูกต้องเราค่อยไปเพิ่มน้ำหนักแล้วแบบพัฒนาเป็น hip thrust นะคะหรืออันอื่นๆได้อีกนะคะก้นสวยแล้วก็ก้นที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็จะทำให้คุณสามารถขยับร่างกายของคุณได้ดีขึ้นแล้วก็ลดความเจ็บปวดด้วยนะคะส่วนก็มาดูท่า glute bridge นะก็คือใช้ body weight วันนี้เอาเก้าอี้มาด้วยเพราะว่าอันคือเลเวลที่จานถัดถัดทันถัดไปนะคะเดี๋ยวขยับออกไปก่อน อันดับแรกค่ะเริ่มที่พื้นเลยนะคะเริ่มที่พื้นเลย แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแจ๋จะเกะกะเขา <coughs> อันดับแรกนะคะ เริ่มนอนลงไปที่พื้นเวลาที่ set up นะคะ นอนลงไปที่พื้นเนาะ นะคะ เราจะบริหารกล้ามเนื้อก้นของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเกร็งก็คือเกร็งก้น แต่ว่าเรานอนราบกับพื้นชัดเข่าขึ้นนะคะ ระดับก็คือกางขาให้เท่ากับหัวไหล่ นี่คือแบบเริ่มต้นเลยนะคะ ซึ่งบางคนถามว่าต้องกางกางกว้างกางแคบอะไร มันทำให้เราได้มุมในการออกกำลังกายก้นทั้งสามส่วน แต่ว่า basic เริ่มต้นขอให้กางขาเท่ากับไหล่ก่อนนะคะ วางเท้านะคะ ตั้งขึ้นมานะคะ ขอให้เรารู้ว่าเวลาที่เรายกขึ้นเนี่ยค่ะนะคะ ขาเราก็คือแบบเป็นตัว support นะคะ โอเค ท่านี้ค่ะทำให้ถูก แล้วเราจะได้เกร็งในกล้ามเนื้อส่วนที่เราต้องการก็คือก้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นวางมือไว้กับพื้นนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นนะคะ ขมิบก้น คอ เก็บคอขึ้นอย่างนี้ อย่างคอหงายเอาไว้นะคะ สิ่งสำคัญคือยกขึ้นแล้วก็เกร็งคอไว้เราก็จะได้ ได้ทั้งเรื่องของ ได้ใช้กล้ามเนื้อก้นด้วย ท่าที่ผิดคือปล่อยให้มันกลายเป็นแบบนี้ไปเลย คอหงายไปเลยนะคะ นั่นเกร็งคอไว้ นะคะ เก็บคอไว้ให้คางชิดอกเสมอ ดันสะโพกขึ้นหายใจออกปล่อยลมปุ๊บ เป่าขึ้น ขมิบก้น เราก็จะได้ activate หรือว่าได้ทำให้ก้นกล้ามเนื้อก้นได้ทำงานนะคะ ถ้าอะไรเริ่มต้นคือลักษณะแบบนี้เลย ทำไป สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ เก็บคอนะคะ คอชิดอกไว้ ดันสะโพกขึ้นฟ้า นะคะ ดันสะโพกขึ้น ขมิบก้น นะคะ แบบนี้เลย คุณจะรู้เลยว่ามันได้ทำงานในของก้นนะคะ แล้วก็ใต้ก้นด้วยนะคะ คราวนี้พอเราเก่งแล้ว เรามีแรงมากแล้ว เราสามารถเพิ่มความเข้มข้นของมันได้โดยการที่เราหาเก้าอี้มาสักตัวนี่แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวแต่ขยับกันนะ หรือว่าขอบเตียง เชิญเลยค่ะ เราสามารถเพิ่มความเข้มข้นได้โดยเช่นแล้วเรามีเก้าอี้หรือขอบเตียงขอบโซฟาอะไรแบบนี้นะคะ นั่งลงไปนอนลงไปนะคะ เราสามารถเล่นเป็นแบบ ขาเดียวก็ได้นะคะ เห็นไหม โอเค เห็นแล้วเนาะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ นะคะ หรือเริ่มเข้มข้นมากคือเพิ่มมุม นะคะ ก็คือพาดขึ้นไป ระดับคุณจะสังเกตได้ว่าตรงนี้ เพิ่มมันมุมเพิ่มมุมมากขึ้น เห็นไหมคะ นะคะ เก็บคอไว้นะคะเก็บคอ คางชิดอกค่ะนะคะโอเค นะคะพอเข้าใจเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่นแบบ แข็งแรงขึ้นแล้วเราก็เล่นทีละข้าง นะคะเล่นทีละข้าง เล่นทีละข้าง สำหรับคนใหม่ๆค่ะ เริ่มที่ความกว้างของขาเท่ากับไหล่ที่พื้นก่อนหายใจให้ถูกต้องนะคะและที่สำคัญเลยก็คือ คอต้องเก็บเอาไว้นะคะไม่สะบัดไปด้านหลังนะคะไม่งั้นก็จะหนึ่งคือบางคนเดี๋ยวสะบัดคอแล้วก็ยิ่งปวดคอกันอีกนะคะแต่การที่เราเก็บคอให้คางชิดอกไว้ค่ะทำให้เราได้ออกแรงส่วนของก้นได้ดีขึ้นด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีคำถามอะไรไหม สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีคุณ รับเฉพาะคนโสดใช่ไหมคะคุณวาสินีนะคะคุณพิมจารสวัสดีพี่สมศักดิ์นะคะโอ้โห แต่ไม่ได้ไปวิ่งเยอะเท่าพี่เลยแต่ก็เริ่มวิ่งแล้วนะคะเริ่มกลับมาวิ่งแล้วโอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะอยากให้เราอะไปฝึกกล้ามเนื้อก้นให้แข็งแรงนะคะเพราะกล้ามเนื้อก้นก็เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ คนที่ชอบวิ่งคนที่ชอบอะไรก็ยิ่งต้องมีกล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเบสิกก็คือเริ่มจากท่านี้ก่อนแล้วค่อยๆใส่น้ำหนักใส่แรงต้านลงไปเราก็จะมีกล้ามเนื้อก้นที่แข็งแรงนะคะ โอเค นะแต่แน่นอนที่สุดนะคะถ้ามันไม่เกี่ยวกับว่าให้คุณก้นใหญ่หรือก้นเล็กถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้แบบก้นมันใหญ่ขึ้นแบบว่ามีกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นมันต้องอยู่ที่การกินอาหารด้วยแล้วก็การพักผ่อนด้วยนะคะดังนั้นค่ะนะคะทุกอย่างค่ะมันทำงานสอดคล้องกันนะคะดังนั้นก็ควรที่จะต้อง ดูแลแล้วก็คิดถึงการเรื่องของอาหารด้วยแล้วก็การพักผ่อนด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ